สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแนวทางนําโชคนะครับ คำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อในการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชคสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนการพนันสิ่งผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับ สวัสดีครับสวัสดีเช้าวันจันทร์ที่ 15 สิงหาคม 2565 มาดูแนวทางช่วงโค้งสุดท้ายกันต่อครับทุกท่าน แนวทางแรกจะเป็นแนวทางวิ่งบนเลขวิ่ง2ตัวของแอสตาง งวดที่ผ่านมาปรากฏว่าแนวทางของอาจารย์หลุดไปครับของอาจารย์ไม่มี 5 9 4 งวดก่อนหน้านั้นของอาจารย์เข้าถัดไปอีกหลุดทุกท่าน 3 งวดหลังสุดประมาณนี้ งวดใหม่อาจารย์บอกว่าวิ่งบน 9 กับ 3 นะครับ 9 กับ 3 ใบเต็มก็จะประมาณนี้วันที่อยู่ด้านบนชัดเจนทุกท่าน FC ของแอสตางมารับไปครับ ต่อมาครับแอดระเด่นตัวเดียวบนแล้วก็ตัวเดียวล่าง อาจารย์ให้ฟันบนเลข 1 ทุกท่าน แล้วก็ฟันล่างก็เลข 1 นะครับ จัดไปครับแอดระเด่น บน 1 ล่าง 1 จะมาไหมรอลุ้นกัน ต่อมาครับเป็นข้อมูลรันอัพของแอดเก้หรือว่าวิ่งบน งวดที่ผ่านมาใบนี้เข้า2ตัวเลยนะครับมี 5 กับ 4 ถัดไปอีกเข้าเลข 0 2 งวดหลังสุดประมาณนี้ งวดใหม่อาจารย์ให้เด่น 8 รอง 7 ทุกท่าน วิ่ง 8 กับ 7 ครับตัวเด่นก็คือเลข 8 ตัวรองก็คือเลข 7 แคปหน้าจอด่วนๆครับข้อมูลของแอดเก้ รันอัพทุกท่าน ต่อมาครับผมก็ จับข้อมูลวิ่งบนของอาจารย์มาให้ท่านผู้ชมได้พิจารณาเนาะใบฝั่งทางซ้ายผมลงให้แล้วก่อนหน้านั้นพร้อมกับสถิติ ก็ถือว่าเดินดีนะครับ วิ่งบนพื้นหลังสีทองของอาจารย์ได้ 3 กับ 8 แล้วก็ใบเมื่อกี้ได้ 8 กับ 7 ชนกันที่เลข 8 ทุกท่าน ชอบแนวทางนี้ก็ลองนำไปจับกันดูนะครับตัวชนจะมาไหม 2 ข้อมูลวิ่งบนของแอดเก้ ต่อมาครับใบนี้ถ้าจำไม่ผิดจะเป็นแนวทางของอาจารย์สมม่อนชิโร่ ทำบุญกับพ่อแม่ นั่นแหละบุญทุกท่าน งวดที่ผ่านมาผมไม่ได้ลงให้นะครับรู้สึกว่าเลขของอาจารย์จะเข้าอยู่เนาะตรงนี้มีเลข9แล้วก็มี4กับ5งวดใหม่ของอาจารย์อยู่ด้านล่างครับสูตรของอาจารย์ก็มี9012แล้วก็345ตัวเลขสีแดงด้านล่างนี้ดูเหมือนว่าจะเป็นเลขเด่นของอาจารย์ที่จับให้นะครับมี902ตรงนี้มีเลข3ตรงนี้มีเลข6ทุกท่าน เจอก็นำมาฝากคุณผู้ชมเนาะ อีกใบหนึ่งของอาจารย์ก็เป็นใบนี้ครับใบนี้ผมก็ไม่ได้ลงให้เช่นเดียวกัน งวดใหม่อยู่ด้านล่างทุกท่าน สูตรของอาจารย์ได้098ตรงนี้ได้345ตัวเด่นก็น่าจะเป็น09แล้วก็เลข3ตรงนี้มี26นะครับ ลองจับเข้าคู่กันดูเนาะ ต่อมาครับ ใบนี้เป็นแนวทางของแอด pimmy ครับ10หน่วยบน งวดที่ผ่านมาของอาจารย์เข้าเลข9นะครับหวยออก594ถัดไปอีกของอาจารย์เข้าเลข0แถมหลักร้อยมาด้วย ถัดไปอีกของอาจารย์เข้าเลข7ทุกท่าน3งวดหลังสุดเข้าครับ งวดใหม่ของอาจารย์ครับ10หน่วยบนได้90678ทุกท่าน90678แนวทางของแอด pimmy ครับ 16/8/65 ต่อมาครับแนวทางหน่วยบนของอาจารย์ปรีชาโจ ชุดเต็มของอาจารย์ก็780245ชุดเด่นของอาจารย์ครับได้0478ทุกท่าน ใบนี้เป็นแนวทางหน่วยบน ถัดมาก็เป็นหน่วยบนของอาจารย์เทพบรรลือ ใบที่ผมได้มาก็คือใบนี้ได้มาใบเดียวทุกท่าน ดูเหมือนว่าอาจารย์จะให้เด่น7นะครับสำหรับหน่วยบน ตัวรองอยู่ตรงนี้ครับมี0มี1มี2มี5แล้วก็มี9จัดไปครับแนวทางของอาจารย์เทพบรรลือ ถัดมาก็จะเป็นข้อมูลเด่นบนไปกับของแอดกุ้ง งวดที่ผ่านมาแอดกุ้งเข้า94ตรงๆเป๊ะๆเลยนะครับหวยออก594งวดใหม่ของอาจารย์คือใบนี้ครับ 16/8/65 เดี๋ยวเรามาดูใบเต็มกันเนาะผมจะขยายให้ดูนะครับ ตามนี้ทุกท่านเด่นบนไปกลับ รวมแล้วก็ประมาณ25ชุดนะครับ แค่แนวทางนะคะ ต่อมาเป็นแนวทางของอภูมิ รัฐบาลครับ 16/8/65 อาจารย์บอกว่าวิ่ง 5 รูด 5 ชุด 3 ตัวครับ 357 กับ 351 อาจารย์ขีดเส้นใต้มาที่ 357 2 ตัวบน 57 2 ตัวล่าง 51 กันได้หมดทุกท่านทั้งบนทั้งล่าง ด้านล่างสุดอาจารย์บอกว่าฟาด 57 นะครับทุกท่านครับ แนวทางของอภูมิ ต่อมาครับผีเสื้อเทวดาให้โชค นางฟ้าจำแลง เลขชุดของอาจารย์ตามที่เห็นครับ ชุด 3 ตัวก็มีอยู่ทั้งหมด 6 ชุดทุกท่านอยู่ด้านบน อยู่ในส่วนตรงนี้เนาะ แล้วก็ 2 ตัวบนล่างก็จะอยู่ส่วนด้านล่างนะครับ แคปหน้าจอขยายใหญ่ดูเพิ่มเติมได้นะครับ ผีเสื้อเทวดาให้โชค ต่อมาครับใบนี้ลายมือคุ้นๆไม่ได้ลงให้นานครับทุกท่าน ดูแล้วจะเป็นแนวทางของแอดเต้นะครับ อาจารย์ให้แนวทางข้อมูลบนมาตามที่เห็นครับ ด้านบนจะเป็นชุด 3 ตัวครับ ชุดที่อาจารย์ติดดาวมาให้ก็มี 305 306 อีก 2 ชุด 315 316 2 ตัวก็มี 05 06 15 16 ทุกท่าน ใบนี้อาจารย์เน้นมานะครับ มีชุดที่ติดดาวด้วยนะครับคุณผู้ชม แนวทางของแอดเต้ ถ้า พูดผิดจำผิดก็ต้องกราบขออภัยอาจารย์เจ้าของข้อมูลด้วยนะครับ ต่อมาเป็นแนวทางเชฟต้นทุกท่านเชฟต้น 16 สิงหาคม 65 อาจารย์บอกว่า รูด 2 รอง 6 นะครับรูด 2 รอง 6 เลขชุด 2 ตัว ก็จะอยู่ในส่วนตรงนี้ ข้างล่างก็จะเป็นข้อมูลชุด 3 ตัวครับ อาจารย์มีตัวกันด้วยทุกท่าน ตัวกัน 2 ชุด 47 กับ 42 เอาเชฟต้นไปแล้วก็เอาแนวทางของแม่แจ็คกี้ไปด้วย แม่แจ็คกี้บอกว่ารูด 3 รอง 5 นะครับ รูด 3 รอง 5 ชุด 2 ตัว แล้วก็ชุด 3 ตัวตัวกันชุดเดียวครับ 38 ตามนี้ครับแนวทางเชฟต้นกับแม่แจ็คกี้ ต่อมาครับใบนี้เป็นแนวทางของป้าม่วงทุกท่านป้าม่วง ขออนุญาตขยายนะครับ เลขชุดที่ป้าม่วงให้มาเป็นแนวทาง ก็อยู่ในหน้าสมุดตรงนี้เลยนะครับ 16/8/65 2 ตัวก็มี 6 5 6 2 4 2 8 0 6 5 6 2 4 2 8 0 3 ตัวครับมี 6 3 2 กับ 6 5 0 6 3 2 กับ 6 5 0 มีตัวกันด้วยทุกท่านอยู่ด้านล่างตัวกัน 932 950 2 ตัวมี 59 แล้วก็ขออภัยครับ 95 แล้วก็ 92 ตามนี้ครับแนวทางป้าม่วง ต่อมาก็จะเป็นแนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองน้ำดำนะครับ อาจารย์บอกว่าฟันขาดเลข 5 ตัวเดียว เลขชุด 3 ตัวก็ 751 2 ตัว 51 อีก 2 ชุดก็มี 53 กับ 75 ทุกท่าน วันที่อยู่ตรงนี้ แนวทางของอาจารย์หนุ่มเมืองน้ำดำ ต่อมาครับจะเป็นแนวทางเด่นแต้มล่างของแอสตาง เด่นแต้มล่างก็มีตามที่เห็นเลยนะครับ แต้มเด่นก็มีเลขแต้ม 0 แต้ม 2 แต้ม 4 แต้ม 7 แต้ม 8 แล้วก็แต้ม 5 งวดที่ผ่านมาถ้าจำไม่ผิด แต้มล่างของอาจารย์หลุดนะครับ ไม่มีแต้ม 5 เนาะทุกท่านหวยออก 14 งวดใหม่ก็ใบนี้ครับ ก็จะประมาณนี้ครับทุกท่านแนวทางของอาจารย์ทั้งหมด ขอขอบพระคุณอาจารย์เจ้าของข้อมูลทุกๆข้อมูลเลยครับ